ฟังคำเทศนา จากอาจารย์แชมป์เนี่ยซึ่งนางเชื่อว่าพระเจ้าเจิมเขามากนางฟังแล้วนางมีความเชื่อแล้วนางก็เชื่อว่าพี่น้องเองก็มีความเชื่อมากขึ้น <coughs> ใครฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความเชื่อในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมากขึ้น ยกมือขึ้นค่ะใครมีความเชื่อมากขึ้นหลังจากฟังนะคะ โอ้โหข้างนอกก็มีนะคะ คำถามต่อไปใครได้รับการรักษาโรคเมื่อกี้เนี้ยยกมือขึ้น โหทุกคนเลยขอบคุณพระเจ้านะคะสัมภาษณ์ทีละคนรู้สึกยังไงอ้าวแม่พรก่อน
แต่ก่อนเนาะหลานปุติก็ป่วยยายบ่กินฮอดข้าว แล้วก็กลัวยายก็กลัวโควิดแน่กินข้าวคืนก็บ่ลงมาได้ยินคุณนี่พูดยายแล้วว่ายายสิบ่ตายล่ะ ในชีวิตยายนั่นโล่งขึ้นจิตใจก็บ่เหงา
อ้าว
ปวดหายปวด
อธิบายว่าก่อนหน้านี้เป็นไง
ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนมานั่งกับปวดหัวปวดขาจนได้นั่งคุเข่า นั่งทับขาไว้มันปวดปวดมานี่
อืม อืม อืม
บัดก็เลยอันนั้น อยากที่ว่าคุณแสบนี่เพิ่นอาจารย์แสบนี่เนาะเพิ่น ก็อธิษฐานให้เพิ่นวางมือให้เนาะกะ เศร้าปวดเด้
ว้าว
ขาก็บ่ปวดหัวก็บ่ปวดขอบคุณพระเจ้าที่
ว้าว
เชื่อใจในพระเจ้าเชื่ออีหลีว่าพระเจ้ารักษา
เอเมน
บ่ปวดขานี่เศร้าได้นี่เบาเบิดจนเบิดโตหั่น
เอเมน วู
ขอบ้คุณพระเจ้ารักพระเจ้ารักษาเนาะเอาขอบคุณค่ะ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบคุณพระเยซูอาเมนเอาน้องตุ้ยเลยจ๊ะ
บ่ปวดเด้เบาเบิดนี่
ว้าว ว้าว เอาใครอีกน้องตุ้ยบอกอ้าว
ปวดนั่งทับขาไว้ได้นั่งจังซี่นั่ง
เอาทีละคนนะ
มื้อนี้ก็ได้ฟังคำเทศน์ของอาจารย์แฉ่มก็รู้สึกว่า
วันนี้เราเศร้าเบาเบิด ฟังคำเทศน์กันปวด
เพิ่นเทศน์ได้ตรงจุดแล้วก็ เพิ่มความเชื่อให้เฮาหลาย
เชื่ออะไร
อาเมน
ก็เป็น
เชื่อ
มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ความเชื่อของแม่ตุ้ยก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ขอเว้าเลยว่าเมื่อ เขาปิดโบสถ์หรือหยังแม่ตุ้ยก็สิไปประกาศข่าวประเสริฐกับแม่นาง
เย้
แล้วก็มื้อนี้ แม่ตุ้ยก็รู้สึกว่าได้สัมผัสพระเจ้าเพราะว่ารู้สึกร้อนๆหนาวๆจากที่ว่ากำลังคุ้นคิดหงุดหงิดอยู่ตอนนมัสการ
อืม
ฟังเทศน์อยู่
อืม
เพราะว่าร้านมากวนแน่มันก็บ่ได้ฟังเทศน์ต่อเนื่อง มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่าหงุดหงิด มันก็แม่นอยู่แต่บาดได้ฟังเพิ่นหนุนใจฟังเพิ่นสอนไปเรื่อย จนเพิ่นรักษาโรคแม่ตุ้ยก็ตั้งแต่เฮ็ดบักขามมาก็ปวดหัวเข่าอยู่ นางโดนก็บ่ฮู้เนาะมันสิดังก็แก๊กก็แก๊กแต่มื้อนี้ฮะ
ดีล่ะ
มันหายแล้วแล้วก็ได้รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่เฮาอีหลีพระเจ้ารักษาเฮาอีหลีแล้วก็เป็นความเชื่อที่
ไม่แบบ เอาเสียงสดเลย
เป็นมาจังซี่แต่ใด แต่มื้อนี้รู้สึกว่ามันสิเพิ่มมากขึ้น
เอเมน
แล้วก็แม่ตุ้ยก็ขอยืนยันอย่างเข้มแข็ง แล้วก็
มันหาย
เป็นหนึ่งอยากสิหนุนใจพี่น้องไว้เข้มแข็งและเชื่อมั่นว่าในพระเจ้า ว่าพระเจ้าเฮาเป็นจริง พระเจ้าเฮาคือความจริงในชีวิตเฮา ขอพี่น้องทุกคนแสวงหาพระเจ้าด้วยใจที่เชื่อมั่น แล้วก็อดทนในความทดลองที่มารซาตานเอาเข้ามาในชีวิต สามสอง แล้วก็ขอให้พี่น้องอะเชื่อมั่นในสิ่งที่พี่น้องเลือกแล้ว ว่าพี่น้องเป็นลูกพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังคำพยานของแม่ตุ้ย แต่ว่าแม่ตุ้ยก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งออกมาจากหัวใจแม่ตุ้ย แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่แม่ตุ้ยได้เว้าออกมาอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งในชีวิตแม่ตุ้ย แล้วก็เป็นผู้ให้ชีวิตแม่ตุ้ย แม่ตุ้ยขอบคุณพระเจ้าที่สุดในชีวิตค่ะ ขอบคุณพระเจ้า
เมื่อกี้ฟังอาจารย์แชมป์แล้วเปลี่ยนไปยังไงคะ
ดีขึ้น หัวเข่าอะ
ตอนแรกมันเป็นยังไง
ครับ ตอนแรกมันก็ปวด ปวดอยู่จน
เออ
อยู่บ่เซานี่แหละ
เออ
เจนเนาะสิ
ว่าลุด เบาขึ้น หัวเข่า
เบาขึ้นแล้วแม่นบ่ ว้าว ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ารักษายายสายให้หายปวดขาเนาะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา
มันก็คือกัน เบาเบิดตนเบิดโต คือบ่มีไสมีพุงนี่
เบา เบาแบบบ่มีไสบ่มีพุง ว่าไม่ได้ขึ้นสวรรค์ละที่สนะ
เบา
เบาเบิดตนในโต มื้อคืนวันนี้เนี่ย กูเทื่อยังบ่ปานนี้
โห ทุกเทื่อบ่ปานนี่แม่นบ่
บ่
โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า
เบาวิงวิงในตนในโต คือบ่มีไสมีพุงนี่ ดีหลาย โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
คำเทศน์ดีได้มื้อนี้
แม่น คำเทศน์ดี ข่อยฟังสามรอบแล้ว อ้าว พี่ออ
เบา
เอาเป็นจังได๋ค่ะ มื้อนี้ฟังพี่ออซะก่อน
เบา
เออ
ลุกขึ้นเลย
ฮะ
ลุกขึ้นเลย
อีหยังยกขึ้น
โอ้ ฟังหั้นเด้ เทศนาหั้นเด้
โอ้ ลุกขึ้นเลยบ่ เออ ตะกี้นอนแม่นบ่
หวานพูดลุก
บัดนี้ลุกขึ้นนั่งฟังเลย เออ ขอบคุณพระเจ้า พ่อทวีล่ะเป็นไงบ้างวันนี้
ดีมากเลย ร่างกายสุขภาพดี ก็เพราะมีความเชื่อทุกวันนี้แหละ
เอเมน
ถ้าไม่มีความเชื่อ โอ้ ไปอยู่ในหลุมนานแล้ว
เออ พ่ออายุเท่าไหร่เนี่ย หันหน้าขึ้นมาดูหน่อย อายุเท่าไหร่
อายุ 84 แล้ว
84 ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
เพื่อนๆ หายหัวไปหมดแล้ว ไม่เห็นเลย
เออ ขอบคุณพระเจ้า
มีกำลังวังชาได้มารับใช้พระเจ้านี่ก็เพราะความเชื่อของเรานี่แหละ
อาเมน
ไปไหนมาไหนได้ทุกวันนี่ก็เพราะความเชื่อ ฤทธิ์เดชของพระเจ้า
อาเมน อาเมน
พระเจ้าทรงนำทุกเรื่องเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล
ลงถุงเงิน
เพราะ
อาเมน
หมดแล้ว
อาเมน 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 อ่ะน้องต้องกับน้องกดใครจะ เป็นยังไงบ้างฟังอาจารย์แชมป์วันนี้ลูก
ดีครับคำเทศน์ รู้สึกว่า อาการอะไรที่ เจ็บอยู่ก็หาย
เจ็บอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ก็ มันเจ็บที่หัวนะครับ
หายแล้วบอก
หายแล้วครับช่วง
เจ็บยังไงลูกหนูปวดหัวเหรอ ปวดหัวเหมือนจะเป็นไข้นั่นเหรอ
ไม่ครับมันปวดเฉยๆปวดเฉยๆปวดเฉย
ปวดเฉยๆแต่หายแล้วใช่ไหมลูกตอนนี้ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ อาเมน
เป็นยังไงครับ
ได้ฟังอาจารย์แชมป์เทศน์แล้วเป็นยังไงลูกวันนี้
รู้สึกดีครับแม้ว่า ไม่ อย่ากลัวโรคโควิดครับ เพราะว่าพระเจ้าเหนือกว่าโรคโควิด
ว้าว ขอบคุณพระเจ้า เอเมน น้องออมล่ะลูก ฟังอาจารย์แชมป์แล้วเป็นยังไง
ฟังแล้วก็มีความมั่นใจไม่กลัวโรคไม่กลัวเชื้อไวรัสทำให้เรามั่นใจมาก
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า